อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า Please say yes รอเธอไว้แล้วเลย
สายตาที่มองจากเธอที่ฉันแทบละลาย คิดถึงเธอยังรักสะกดให้หวั่นไหว ใช้คำว่าน่ารักจะได้เปลืองเกินไปหากใครไว้ไปก่อนคนที่นี้ตรงตรงอ่ะ
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที อย่างนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที อยู่เฉยๆก็
ได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักว่าฉันคง
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า Please say yes รอเธอไว้แล้วเลย Yeah, football right here.
เราลองไปที่ทะเลอย่างนี้แค่สุดลงไปกับคุณได้ป่ะได้ป่ะใช่บ้างเธอแล้วอีกนิดคงดูแล้วทำไมเธอน่ารักจังเห็นเธอแล้วยัง
ชิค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 
เธอมาดูนิ่ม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 ไม่อยากจะแค่มองที่อยากจะขอจองต้องรักมันคิวที่ไหนก่อน
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที อย่างนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที
อยู่เฉยๆก็
ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักว่าฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า
ได้หรือเปล่า Say yes รอเธอไว้แล้วเลย
อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง สวัสดีครับพารากอน ต่อกันเลยดีกว่า
ต่อไปเพลงของเจมีไนน์นรวิชญ์ครับ เอาอะไรก็ว่ามา
ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ สองมือขึ้นมาละ Oh no Oh. อยู่ยิ้มได้ไหมถ้าจะมีจริงจะรักได้ไหมฉันยังจะไว้มาขอได้ไหมไม่ว่าจะทำยังไง เอามา
นี้จะเอาอะไรว่ามาฉันทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอยากให้แค่หัวใจก็ตกลงรักแล้วไง
ก็จะพาไปขอ
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย
เธอ
เธอมาทำให้ฉันไม่ได้ยอมให้เธอที่จะต้องรับไปก็คือใจฉันไง
จะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม Everybody I'm falling for you I'm falling for you
Let's go.
ดูเหมือนเธออยากจะเป็นโจรชอบมาปล้นใจฉันอยู่ได้อ้าวฉันจะโดนเธอผลักรักจนคิดไม่ไหวเธอมาเรียนอยากจะมองเธอจริงๆอย่าพาเธอไปเดี๋ยวฉันจะให้เธอ อยู่ยิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่จริงใจ ฉันก็จะไว้มาขอได้ไหมไม่ว่าจะทำอย่างไร
นี้จะเอาอะไรว่ามาฉันทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา
ยังแค่ผู้ชายก็ตกหลุมรักแล้วไง ก็จะพาไปขออยู่ไหม
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันไม่ได้ยอมให้เธอที่จะต้องรับไปก็คือใจฉันไง
หน่อยไหม
I'm falling for you. I'm falling for you.
ทุกคนพร้อมกันเลยว่าน่ารักขนาดนี้
จะเอาอะไรว่ามาฉันทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา
ใช่ก็ตกหลุมรักแล้วไง ก็จะพาไปขออยู่ไหมน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย
เธอมาทำให้ฉันไม่ได้ยอมให้เธอที่จะต้องรับไปก็คือใจฉันไง
One more time, let's go. น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอจะแบบ ยังแค่ผู้ชายก็ตกหลุมรักแล้วไง ก็จะพาไปขออยู่ไหม
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันไม่ได้ยอมให้เธอ
ที่จะต้องรับไป แค่ฉันน่ารักช่วยรับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you.
ขอให้เอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพ นะครับ อยากให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆแล้วปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
อ่า
อ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยสองเพลงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลเขาเรียกว่า เหมือนเป็น ซิงเกิลแรกในชีวิตของเราสองคน
อ่าใช่ใช่
เพลง อยู่เฉยๆก็น่ารักกับเพลงอ่าเอาอะไรว่ามาครับ
อือฮึ
เราไม่ได้มากันสองเพลงแน่นอน
อ่าใช่ใช่ใช่
เพียงในตอนนี้เธอคือ my life I promise you nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับกระสุน รับรู้ความหลงไหลที่มีต่อเธอ My ecstasy My ecstasy.
รักรายความเหงา กล้ำใจที่มันเบา ร้อนร้อนจากความเผา ไม่มีแรงแต่เหมือนเรา
แค่มองตาเธอก็รู้ว่าฉันต้องการอะไร Hit and run we have fun มันมาแบบนี้ใคร ยิ่งความแบบนี้ยิ่งคลายหากไม่มีเธออยู่ฉันคงนอนคนเดียวไม่ไหว
ฉันยังอยู่ในชีวิตในลุ่มหลงอีกคืนไม่ต้องวนไปผ่านใจ You my bad girl it's better now ฉันเป็นของเธอ
รักแท้จริงไม่รู้มันเป็นอย่างไร รู้เพียงในตอนนี้เธอคือ my life I promise you nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับกระสุน ความหลงรักที่มีต่อเธอ My ecstasy My ecstasy.
My ex, my ex, my ex, my ex, so fantasy, my future recipe. You're my melody and recipe, my ex. What? แล้วไปฉลองไปด้วยกันไปใน party on next level ให้มันมอนไปเลย the better the red roll.
รักที่ดูไม่มีบทมาติก you zero gravity เพื่อเป็นจุดแปลความสุขเพิ่มมือสุด to eternity โลกในรูที่เราถูกพูดถึง enjoy กับ destiny ผมเลยผูกผู้เราถูกช่อง the sake of our humanity
รู้ว่ามีใครรัก
But tell me
ถึงจะไม่ได้ผูกพันแต่ไม่ได้มาแล้วไป
yeah.
Happiness side by side ตาลุยภายใน We'll be right, we'll right, yeah.
ไม่รู้มันเป็นอย่างไร รู้เพียงในตอนนี้เธอคือ my life I promise you that nobody can take you เธอก็ร
ฉันนั้นพร้อมรับพิสูจน์พิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ความหลงใหล
ที่มีต่อเธอ My ecstasy. Hey! My ecstasy. My ecstasy. Yeah. My ecstasy.
My ecstasy.
ต่อเลยต่อเลย
This one is for international fans.
International fans. Any international fans here? Ah, right. Take me back to the past. Those times I were forgotten. I thought I was a better man.
Ooh, I should have left you. Now that my love is true, I should replace you. Thought I was tough enough. One too many mistakes. Can't promise you away. Now said I want to go chase.
I like the sweet black berries, dimples on your cheeks. I bet you taste like berries. Oh, how could it be? Oh yeah, I like you in the daylight, all over me after midnight. Oh yeah, you got me so hooked on you. Ooh, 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 ooh. You got me so hooked on you, baby.
Here we go. Happy New Year นะครับ everyone. ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับในปีนี้ ปีหน้าจะเป็นยังไงขอให้มันดีกว่านี้นะครับ
Don't look back to my past. Those times were forgotten. I thought I was better man. Oh, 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 oh. I should have left you. Now that my love is true,
I should replace you. Thought I was tough enough. One too many mistakes. Can't talk to you away. Now there's no one to go
chase. I like your sweet black eyes, dimples on the cheeks. I bet you taste like berries. Oh yeah, I like you in the daylight, all over me after midnight. Oh yeah,
Huh.
You got me so hooked on you. Ooh, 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 You got me so hooked on you. Ooh, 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 ooh. You got me so hooked on you.
Sweet but naughty
Ooh,
Tastes like berries.
You got me so hooked on you.
Sweet but naughty. เพลงนี้เพิ่งเขาเรียกอะไรยี่สิบล้านวิวไปใช่ไหม
อืม
อ่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมคือรักเลย
อุ้ย เพลงของใครอ่ะ
เพลงของใครไม่รู้แต่คนนั้นอะ
หล่อปะหล่อปะ
หล่อมากอะ
หล่อปะ
หล่อมาก
เสียงดีปะ
อะไรนะ
เสียงดีปะ
เสียงก็ดีนะ
อุ้ยเขาเขาเป็นใครอะอยากรู้จังเลย
แต่ติดอย่างเดียว
ติดอย่างเดียว
มั่นไปหน่อย
อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น อ่าเป็นเพลงรักครับเป็นรักเป็นรัก เป็นเพลงของเจมีไนน์
ครับเป็นซิงเกิลแรกที่ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมกันนะครับก็ถ้าใครร้องได้ผมอยากให้คนร้องตามกันด้วยกันเป็นวันที่พิเศษมากๆแล้วก็เพลงรักเนี่ย ก็สามารถมอบให้คนที่อยู่ข้างๆคุณตอนนี้ตอนข้ามปีใหม่กันได้นะครับ ไปไปฟังเลย Hey! Put your hands up! Oh, one, two. มาฝั่งซ้ายหน่อย ไม่ได้ไหมฉันไม่เป็นไรได้ไหมหากว่าฉันลืมง่ายๆงั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันพาไปรักเธอก็เธอนะ ไม่ได้จะอ้างตัวอยากจะขอใจเธอไปเปิดฉัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่ยอมรับนะเรื่องจริงนะก็ไม่ใช่คนใจง่ายคุณและคนที่มันจะไม่ได้หวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที
แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกัน รักแล้วไม่มีวันจะกลับเอ็นดู มีแค่เธอ อยู่และฉันจะ ทุกวันเลยมา ต้องเป็นเท่าไรรักคุณก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา คุณยิ้มมา
ใจละลายเวลาแค่จะได้ พักพิง ช่วยให้ฉันรู้ไปไหน
ไปหาเธอ มานี่มา รู้สึกว่าเธอมากันแค่เพียงเอื้อมมือ แล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ต้องโทษดาวและต้องโทษสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ
ทุกคนมา ไม่สบายเธอแล้วแต่ข้างในต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกัน รักแล้วไม่มีวันที่เกิดเป็นอยู่มีแค่เธอ และฉันจะรักเธอไปทุกวัน
ต้องเป็นฉันเลยรักคุณ แค่แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใช้เวลาเราอยากจะได้พักพิง ช่วยให้ฉันรู้ไปไหนไปหาเธอ
ส่งท้ายปีใหม่นะครับ ขออยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับมา ทุกคนร้องตามกันเลยป่ะ แต่ข้างในต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกัน รักแล้วไม่มีวันที่กดเป็นอยู่มีแค่เธออยู่และฉันจะรักเธอไป
ต้องเป็นฉันเลยรักคุณ แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา
คุณยิ้มมา
ใช้เวลาเราอยากจะได้พักพิง ช่วยให้ฉันรู้ไปไหนไกล
และเธอจะรักฉันไหม
ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะไปไหนนะฮะส่งเสียงดังให้กับเจมีไนน์โฟร์
จะต้องควงแขนกันมาเลยทีเดียวหล่อไหม รักไหม
ดีไหม ทำยังไงดี ต้องกรี๊ดสิเนาะเออ
บอกเลยเป็น เป็นการโชว์ที่ต้องออกมายืนดูข้างเวทีเพราะมันช่างละมุนละม่อมใจเหลือเกินเพราะคุณ
โอ้โห
ฉันเห็นเธอเข้าห้องน้ำนะเมื่อกี้
ไม่จริงฉันยืนอยู่ตรงนี้
พูดจริงเปล่า
พี่นุ้ยอย่าปักปาม
ทำไมเสียงเปลี่ยน
เรามายืนดู
หรอโอ้ผมว่าสีเสื้อขนาดนี้ผมน่าจะเห็นนะ
ไม่จริง
เออ
เห็น
อ่า
แต่เจมีไนน์เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เจมีไนน์จะไปเห็นได้ยังไงเพราะเราอะอยู่ในสายตาของโฟร์ทเขา
ไอ้บ้าเอ้ย
แต่ว่าสายตาพี่อ๋องมีแต่ผมใช่ไหมครับ
อ่า
แต่สายตาผมเนี่ยมีแต่เจมีไนน์
ว้า ตายละ นี่
หยอกได้เลยมันหลอกหยอกได้เลย
เออ มีสิ่งที่มามอบให้ผมอย่างเดียวเลย
อะไร
แอร์
หยอกเล่นจริงๆรักทั้งคู่ทั้งเจมีไนน์ทั้งโฟร์
วันนี้ไม่ได้มาแค่สองคนเท่านั้นนะ
ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มมาด้วย
มาทั้งทีก็ต้องมาสักสามคนดีไหม
งั้นเราเชิญ
เชิญเลยดีกว่า
ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับณนนท์
ส่งเสียงมาส่งเสียง
โอ้โห ว้าว โอ้โห แดนเจอร์
หล่อมากจริงๆนะ
เอากรี๊ดต้อนรับณนนท์หน่อยแล้ว
อ่า
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
นี่ สุดๆนะเป็นการ
อ๋อ
ครับ
รวมหนุ่มหล่อสามคนอยู่บนเวทีแบบนี้เนี่ย
ครับ
เฮ้ย
มัน ไม่ใช่สยามพารากอนทำไม่ได้นะเนี่ย
ทำไม่ได้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานดีๆแบบนี้
จะ
อ่ะ
มันต้องเป็นเราสองคนเท่านั้นอ๋องและนุ้ย
ต้องเป็นพิธีกรทุกปี
อ๋อขายตัวเอง
ขายตัวเอง
ใช่ใช่ต้องขาย
ขายตัวเอง
อันนี้โหวตเข้าขายตัวเอง
ใช่และทางที่ดีปีหน้าก็ห้าคนนี้
อ่า
เอ
เลย
อ่า
อ
ไป
จบ
เออ
ครับ
งั้นถามอย่างนี้ดีกว่าค่ำคืนนี้แฟนๆมารอคอยพบพวกคุณเยอะมากๆและเสียงกรี๊ดดังมากๆรู้สึกยังไงกันบ้างฮะ
อือฮึ โหปลื้มปริ่มครับปลื้มปริ่มก็คือคนเยอะมากนี้มีอยู่บน บี ที เอส ด้วย
อ๋อ
ครับเขาก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลาก่อนที่จะข้ามไปปีใหม่ก็อยู่ทุกคนแล้วก็เจอหวังว่าจะได้เจอกันปีปีหน้าด้วยนะครับ
อ่า
อ่า
โฟร์ทนะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาเจอกันแบบนี้ในค่ำคืนที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วโฟร์ทครับ
ครับ อ่า ความรู้สึกตอนนี้ร้อนมากครับ แต่ แต่ว่าสนุกมากครับ
แต่เราเท่ร้อนแต่มันเท่มันโอเค
ใช่ใช่แต่มันเท่ครับ สนุกมากเพราะว่าไม่เคยมาเขาดาวแบบว่าร้องเพลงเขาดาวอะไรอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่สยามพารากอนชวนเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็ไอดอลของผมพี่ณนนท์นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เขินถามจริงเขินปะ
ฮะ
เขินไหม
มึงคิดสภาพ
อืม
มึงอายุ
เออ
ยี่สิบสาม
อ่าฮะ
ไม่เกินนี้
อืม
ฮะ
มีน้องพูดว่าพี่พี่เป็นไอดอลผมว่ะ
รู้สึกรู้สึกอาวุโสอ่ะ
เออ
ว้าตายแล้ว
ใช่
แต่ก็ดีดีมีคนชื่นชมอุ้ย เอาแล้วเช็ดให้ตัวเองก่อนไหมเปลี่ยนส้มเลย
โทษนะโทษนะ มีใครกระจกให้มันดูไหมครับว่ามันเป็นไอดอลผม
ไม่ประเด็นคืออะไรไหมเนี่ยหยิบทิชชู่อยู่ในมือ
ว่า เออ
อืม
พอโฟร์ทหยิบจับนนนท์ทางนี้แผ่วเลยนะ แผ่วเลยอ่ะ
ไม่ไม่แผ่วลองซับดูลอง
ไหนไหน
อ่ะลองดู
ซับซับให้หน่อย
ดู
หนึ่งสองสาม
ซับให้หน่อย
อ้าว
แต่ออกออกซับมันก็
ตายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เท่านั้นน่ะ ฮะ
ขอพูดด้วยขอพูดตอนซับด้วย
ว่า ว่า
รักกูหลงกู
ไม่
อ่ะแต่สรุปกลับกันนะกูรักกูหลงกูรักกูหลงทั้งนั้นเลยนะ
ฮะ
แต่ออกซับก็เท่านั้นน่ะ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ทีมงานช่วย
เออเออช่วยหน่อย
ช่วย
อ้าว
เป็นไรไหมครับถ้าผิดทีมงานเนี่ยเนี่ยแล้วพอกูเอามานี้นะกูก็กลายเป็นมีว่ากูมาทำ
มันมีคนซับไปแล้ว เออ บุคคลที่สาม
มาเถอะมาด้วยกันเรามาด้วยกันเออมาด้วยกัน
ไม่ ต้องมาด้วยกัน นะโดนล่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันมันเวอร์วังมันยังไงบ้างหลังจากที่เราถูกสถาปนาให้เป็นไอดอลแล้วตอนนี้
ครับ หลังจากที่ร้องเพลงไปเมื่อกี้นะครับผมก็รู้สึกว่า
ยังยังไม่ได้ร้องสักเพลง
ยังไม่ได้ร้อง
อ๋อครับรู้สึกมากครับที่
ฮะ
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องเพลงเอ่องานวันนะฮะ
จ้า
โอ้